เหมือนนั่งกันแบบนี้ เหมือนทานข้าวอยู่ด้วยกันเลยนะฮะ อาบน้ำแต่งตัวเรียบร้อย ขอทานข้าวนิดหนึ่ง คุณแม่ทำข้าวให้หมดเลยอะ คุณแม่น่ารักมากฮะ นั่งทำปลาหมึกนึ่งมะนาว ปลาอินทรีทอด มีกุ้งด้วย กุ้งทอดกระเทียมอะไรเงี้ย ก็เยี่ยมมาก ต้องกินหน่อยเดี๋ยวน้อยใจนะฮะ กินเหลือเดี๋ยวน้อยใจ ทำไมทำให้กินไม่หมดอะไรเงี้ย ผมว่าก็ดีนะ เหมือนอยู่ไกลๆ แต่คล้ายกับนั่งกินข้าวใกล้กัน แต่ก็ต้องขอโทษด้วยนะฮะ ถ้าใครหิวอยู่ แล้วผมทำให้ยิ่งหิวมากยิ่งขึ้น อันนี้มันช่วยไม่ได้จริงๆฮะ โดยปกติผมเป็นคนกินเค็มนะ เผ็ดแล้วก็เค็ม ซึ่งน้ำปลาเนี่ยขาดไม่ได้เลย ถ้าเกิดกินข้าวแล้วไม่มีน้ำปลาเนี่ย มันเหมือนแบบ มันไม่สุดอะ ไม่พีค เพราะฉะนั้นต้องมีน้ำปลา กินข้าวเสร็จแล้วก็คงต้องออกไปงานกีตาร์แม็กนะครับ เดี๋ยวไงเดี๋ยวถ่ายให้ดูต่อครับ